สำหรับคลิปนี้นะครับเรามาต่อกันในกราฟของสมการพาราโบลาจากรูป y เท่ากับ a เปิดวงเล็บ x ลบ h ทั้งหมดยกกำลังสองบวก k ซึ่งอันเนี้ยต้องเรียกว่าเป็นสมการพาราโบลารูปเต็มกันนะครับอ้าวเดี๋ยวจะมีจุดสังเกตอะไรบ้างเราไปดูกันเลยนะครับขั้นที่หนึ่งดูตัว a เหมือนเดิมครับอ้าวสำหรับตัว a อันเนี้ยเหมือนกับไอ้เจ้าตัวสมการรูปก่อนๆนี้เลยก็คือถ้า a มีค่ามากกว่าศูนย์คือ a เป็นบวกจะเป็นพาราหงายครับ นี่เหมือนเดิมเลยในขณะที่ถ้า a น้อยกว่าศูนย์หรือ a เป็นลบเนี่ยจะเป็นพาราคว่ำครับนะอันนี้ยังยังตามเดิมเหมือนเดิมกับทุกรูปสมการก่อนหน้านี้ที่ผ่านมานะครับ อันที่สองอ่าอันนี้มีจุดต่างๆเพิ่มเติมนิดนึงนะครับสำหรับจุดยอดครับ จุดยอดรอบนี้มันมีทั้ง h และ k ครับนี่มีทั้ง h และ k นะอ่า งั้นจุดยอดเป็น เอช เค เลยครับโอเคป่ะจุดยอดจะเป็น เอช เค นะครับ สิ่งที่ต้องระวังคือตัว h เหมือนเดิมนะครับอ่าอันนี้เดี๋ยวพี่มาร์กเอาไว้ว่าระวังตัว h นะครับ ระวัง ตัว h นะตัว h เนี่ยพี่มาร์กไว้สั้นๆว่าค่ามันจะตรงข้ามนะครับอ่าอันนี้จะค่าตรงข้ามนะคำว่าค่าตรงข้ามเนี่ยอ่านิยามมันคือแบบนี้ถ้าในสมการ หน้า h ติดลบ ค่า h ตรงนี้จะเป็นบวกโอเคป่ะนะครับแต่ถ้าหน้าสมการของน้องๆเนี่ยถ้ามันเป็นสมการพาราโบลาที่หน้า h เนี่ยหน้าตำแหน่ง h เนี่ย เป็นเอ่อเป็นบวกตัว h จะกลายเป็นลบโอเคป่ะงั้นระวังตัว h ครับค่าจะตรงข้ามนะค่าจะตรงข้ามพี่ขอเขียนมาร์คสั้นๆแบบนี้นะครับส่วนตัว k ครับ ค่าตามเดิมครับ ค่าตามเดิมคือถ้าหน้า k เป็นบวกมันก็เป็นบวกถ้าหน้า k เป็นลบมันก็เป็นลบแค่นั้นเองนะครับสิ่งที่ต้องระวังคือตัว h ตัวเดียวนี่แหละนะครับต้องระวังตัว h ให้ดีนะครับค่าที่ได้จะเป็นตรงกันข้ามกับในสมการนะครับและก็อันสุดท้ายครับอันที่สามคือเอ่อแกนสมมาตรครับ สำหรับไอ้เจ้าแกนสมมาตรจะคือแกนที่ x เท่ากับ h ครับนี่จะเป็นเอ่อแกนที่ x มีค่าเท่ากับตัว h นั่นเองจะเป็นแกนสมมาตรนะครับอ่ะสรุปสามข้อนะ อันที่หนึ่งเหมือนเดิมเหมือนกันทุกทุกสมการเลยนะครับ a เป็นบวก a มากกว่าศูนย์พาราหงาย a น้อยกว่าศูนย์พาราคว่ำนะครับจุดยอดรอบนี้อยู่ที่จุด เอช เค นะครับ เอช เค เป็นอะไรดูให้ดีระวังตัว h h หน้า h ติดลบ h ตรงนี้จะเป็นบวกหน้า h เป็นบวก h จะเป็นลบนะครับส่วนตัว k ตามนั้นเลย k บวกก็บวก k ลบก็ลบนั่นเองนะครับแกนสมมาตร x เท่ากับ h นะครับเดี๋ยวเพื่อเพิ่มความเข้าใจเหมือนเดิมนะครับเราไปดูแบบฝึกหัดกันเลยครับ ฝึกหัดกันเลยนะครับสำหรับข้อที่หนึ่งเขาบอกว่า y เท่ากับสี่แล้วเปิดวงเล็บ x ลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสองแล้วก็ลบสองนะครับอ่าเนี่ยรูปเต็มเลยนะน้องดูตามตำแหน่งให้ดีนะครับข้อนี้ข้อความคาดการณ์ก่อนนะครับเริ่มแรกตัว a a มีค่าเท่ากับสี่ครับอ่าเราก็คาดการณ์เลยว่า a เท่ากับสี่เนี่ยมันมากกว่าศูนย์เนาะถูกปะถ้ามากกว่าศูนย์คือเป็นพาราอะไรครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกก็คือเป็นพาราหงายโอเคป่ะนะครับอ่ะมันก็ต้องหงายขึ้นไปนะครับงั้นหงายจะให้จุดต่ำสุดเนาะจุดยอดครับจุดยอดคาดการณ์ จุดยอดก็ต้องอยู่ที่จุด เอช เค ครับนี่ตัว h อย่างที่บอกระวังให้ดีหน้า h เป็นลบค่า h จะเป็นบวกโอเคไหมงั้นอันเนี้ยหน้าเลขหนึ่งเป็นลบงั้น h จะเป็นบวกคือ h เป็นหนึ่งครับอ่า h เป็นหนึ่งส่วน k k ตามนั้นเลย k ตามนั้นเลยคืออันนี้เป็นลบสองงั้น k ก็ลบสองเลยครับนี่ งั้นจะได้ว่าจุดยอดของเราอยู่ที่จุด x หนึ่งแล้วก็ y เป็นลบสองครับนี่พิกัดนี้จะเป็นจุดยอดงั้นมันก็จะเป็นพาราหงายขึ้นไปโดยจุดต่ำสุดคือจุดหนึ่งลบสองนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปทำในตรงตารางกันต่อว่าเฮ้ยพอดค่าออกมาแล้วเนี่ยมันจะเป็นตามนั้นจริงไหมนะครับเหมือนเดิมพี่ให้ทำสามจุดเป็นอย่างน้อยเป็นอย่างน้อยนะส่วนโรงเรียนน้องๆจะสั่ง สามจุด ห้าจุด เจ็ดจุด อันนี้แล้วแต่เลยแล้วแต่ว่าคุณครูเขาสั่งให้ทำกี่จุดนะครับอ่ะ เริ่มแรกจุดยอดสังเกตอันที่เราคาดการณ์มาเนี่ยมันหนึ่งลบสองเนาะนะครับงั้นไอตัว x เท่ากับหนึ่งเนี่ย เนี่ยค่า h ตรงเนี้ยมันจะเป็นแกนสมมาตรด้วยงั้นพี่จะให้ตัวเลขหนึ่งเป็นค่า x ตรงกลางนะครับเป็นค่า x ตรงกลางเลยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะต้องเป็นตัวแกนสมมาตรเป็นจุดที่ต่ำสุดแล้วนะครับไปทางด้านขวาหนึ่งค่าเป็นเลขสองครับ ลงทางด้านซ้ายหนึ่งค่าเป็นเลขศูนย์ครับนี่อ่ะจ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 ะมากกว่านั้นก็ได้อ่ะแต่พี่ขอเป็นศูนย์ หนึ่ง สองละกันนะครับอ่ะ พอแบบนี้ปุ๊บเราก็แทนค่าเลยครับอ้าวแทนค่าเหมือนเดิมเหมือนกับแบบฝึกหัดก่อนๆเลย x เท่ากับศูนย์ครับเริ่มจากตัวซ้ายตัวแรกนะครับจะได้เราก็แทนเข้าไปเลยในฟังก์ชันในไอ้เจ้าโจทย์ตัวเนี้ยนะครับแทน x เป็นเลขศูนย์ครับจะได้ y เท่ากับสี่คูณกับเปิดวงเล็บศูนย์ลบหนึ่งทั้งหมดกำลังสองแล้วลบสองครับ แล้วเราก็ไปนั่งคำนวณนะเนาะศูนย์ลบหนึ่งได้ลบหนึ่งลบหนึ่งยกกำลังสองได้หนึ่งโอเคปะลบหนึ่งยกกำลังสองได้เป็นบวกหนึ่งหนึ่งคูณสี่ได้สี่แล้วเอาสี่ลบสองได้สองครับสองจะเท่ากับ y ครับนี่ อ่ะงั้น x เป็นศูนย์ y จะเป็นสองครับโอเคปะต่อไป x เป็นหนึ่งบ้างอ้าวถ้าให้ x เป็นหนึ่งจะได้ y เท่ากับสี่เปิดวงเล็บหนึ่งลบหนึ่งกำลังสองเอ่อลบสองนะครับหนึ่งลบหนึ่งได้ศูนย์ ศูนย์กำลังสองก็ศูนย์ ศูนย์คูณสี่ก็ศูนย์ ศูนย์ลบสองได้ลบสองครับนี่งั้นตรงที่ x เป็นหนึ่ง y จะเป็นลบสองครับนี่เห็นไหม เราได้ละตรงเนี้ยคือจุดยอดโอเคป่ะครับต่อไปจุดสุดท้ายที่เราจะต้อง แทนค่าก็คือ x เท่ากับสองนะครับ จะได้ y เท่ากับสี่คูณกับสองลบหนึ่งทั้งหมดกำลังสองแล้วก็ลบสองครับสองลบหนึ่งได้หนึ่งครับหนึ่งยกกำลังสองได้หนึ่งครับหนึ่งคูณสี่ได้สี่ครับและสี่ลบสองได้สองครับ นี่งั้น x เป็นสอง y ก็เป็นสองครับนี่เพราะฉะนั้นเราได้แบบนี้ครับโอเคไหมนะครับเมื่อแทนค่าฟังก์ชันแทนค่าในตัว x เรียบร้อยเราจะได้ค่า y มาตามนี้นะครับพอได้ตามนี้สเต็ปถัดไปเหมือนเดิมเราก็สร้างกราฟสร้างสมการจากสมการเนี่ยนะครับลบสามอ่ะประมาณนี้นะครับเริ่มจากจุดยอดก่อน จุดยอดคือ x หนึ่ง y ลบสอง x หนึ่ง y ลบสองอยู่ที่ไหน x หนึ่ง y ลบสองอยู่ตรงนี้ครับ x หนึ่ง y ลบสองนี่ลงมาตรงนี้นะครับลงมาแถวนี้นะลงมาข้างล่างตรงนี้นะครับ x หนึ่ง y ลบสองนะครับ ต่อไปไปฝั่งซ้ายก่อน x ศูนย์ y สองครับ x ศูนย์ y สองอยู่ตรงนี้ครับปึ๊บปึ๊บนี่ตรงนี้นะครับแล้วก็สุดท้ายครับ x สอง y สองครับ x สอง y สองอยู่ตรงนี้ครับปึ๊บปึ๊บนี่งั้นเราจะได้ กราฟพาราโบลาเป็นรูปลักษณะแบบอย่างนี้ครับปึ๊บ โอเค อ่าเราก็จะได้รูปเป็นพาราหงายเห็นไหมนะครับแล้วจุดยอดก็อยู่ที่จุด x เป็นหนึ่ง y เป็นลบสองนั่นเองได้ลักษณะคร่าวๆคือแบบนี้นะครับอันนี้พี่ทำแค่สามจุดอย่างที่บอกน้องจะทำห้าจุดเจ็ดจุดอันนี้แล้วแต่เลยนะครับได้แบบนี้นั่นเองตรงกับข้อความคาดการณ์ของเราเลยนะเสร็จเรียบร้อยสำหรับตัวอย่างข้อที่หนึ่งเดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันอีกสักหนึ่งข้อนะครับข้อที่สองบอกว่า y เท่ากับลบสามเปิดวงเล็บ x บวกหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสองแล้วก็บวกสามนะข้อนี้ข้อความคาดการณ์เหมือนเดิมครับตัว a เป็นลบสามครับ a เท่ากับลบสามซึ่งมีค่าน้อยกว่าศูนย์ครับงั้นได้เป็นพาราคว่ำครับเนี่ยไอ้ตรงไอ้ตรงคาดการณ์เนี่ยน้องพยายามทำก่อนที่จะไปสร้างกราฟนะครับมันจะได้คุ้นเคยเพราะว่าเวลาสอบเนี่ยพี่บอกได้เลยว่าส่วนใหญ่อะคือเขาให้น้องตอบแบบไม่ต้องไปสร้างกราฟอะมันเสียเวลาอะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นน้องทำตรงนี้เคยชินนะต่อไปจุดยอด จุดยอดเหมือนเดิมครับไปดู เอช เค นะครับตัว h นี่หน้าหนึ่งเป็นบวกบอกแล้วว่าตัว h จะเป็นค่าตรงข้ามงั้นหน้าหนึ่งเป็นบวกจะได้ลบครับเป็นลบหนึ่งครับ แล้วก็ตัว k ครับ k เป็นบวกสามตามนั้นครับก็คือได้บวกสามครับก็เป็นลบหนึ่ง สามตรงนี้จะเป็นจุดยอดของไอ้เจ้ากราฟพาราโบลารูปนี้นะครับอ้าวเหมือนเดิม x กับ y ทีนี้เริ่มตรงไหนดีล่ะพี่เราก็ดูจุดยอดครับจุดยอด x เป็นลบหนึ่งงั้นลบหนึ่งใส่ไว้อยู่ที่ตรงกลางครับ นะถ้าน้องห้าค่าก็ใส่ไว้ตัวกลางตัวที่สามถ้าน้องเจ็ดค่าก็ใส่ไว้ตัวกลางตัวที่อะไรก็ว่าไปนะครับตัวที่สี่อะไรเงี้ยนะครับอ่ะพอเราได้ลบหนึ่งปุ๊บมาทางซ้ายเป็นลบสองนะครับลบหนึ่งแล้วมาทางซ้ายเป็นลบสองนะส่วนไปทางขวาเป็นศูนย์นะครับอ่านี่พี่ขยับเลื่อนทีละหนึ่งค่านะครับ เราคำนวณจากฝั่งซ้ายก่อนก็คือแทน x เป็นลบสองลงในสมการจะได้ y เท่ากับเปิดวงเล็บอ่าลบสามแล้วเปิดวงเล็บลบสองบวกหนึ่งทั้งหมดกำลังสอง บวกสามแล้วมีค่าเท่ากับ ในวงเล็บก่อนเนาะลบสองบวกหนึ่งได้ลบหนึ่งลบหนึ่งกำลังสองได้หนึ่งหนึ่งคูณลบสามได้ลบสามลบสามบวกสามได้ศูนย์ครับนี่ นะครับต่อไปแทน x เป็นลบหนึ่งครับจะได้ y เท่ากับลบสามเปิดวงเล็บลบหนึ่งบวกหนึ่งกำลังสองบวกสามครับ ลบหนึ่งบวกหนึ่งในวงเล็บได้ศูนย์ครับศูนย์กำลังสองก็ได้ศูนย์ครับคูณลบสามก็ได้ศูนย์ครับแล้วศูนย์บวกสามได้สามครับ อ่ะอันนี้จุดแรกลบสองศูนย์เนาะแล้วก็ลบหนึ่งสามนี่เห็นไหมลบหนึ่งสามตามข้อความคาดการณ์ของเราเป๊ะเลยนะครับอ้าวต่อไป x เท่ากับศูนย์ครับเราก็จะได้ y เท่ากับ ลบสามเปิดวงเล็บศูนย์บวกหนึ่งทั้งหมดกำลังสองบวกสามเท่ากับ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งกำลังสองได้หนึ่ง หนึ่งคูณลบสามได้ลบสามลบสามบวกสามได้ศูนย์ครับ งั้นตรงนี้ x ศูนย์ y ก็ศูนย์ครับอ่ะพอเราเขียนไอ้เจ้าในตารางนี้เรียบร้อยสามจุดจะ สามจุดห้าจุดเจ็ด จุดแล้วแต่นะครับที่น้องๆสร้างอะนะ น้องก็ไปสร้างกราฟเหมือนเดิมอ่ะแกนนอนเป็นแกน x สอง สามอ่ะแค่นี้นะครับอ่ะพอน้องสร้างได้แบบนี้เพราะว่าค่ามันมีอยู่แค่ไอ้ตรงตัว y มันแค่ศูนย์ สาม ศูนย์นะครับอ่ะลบสอง ศูนย์ครับ x เป็นลบสอง y เป็นศูนย์อยู่ตรงนี้ครับนี่อยู่ตรงนี้ลบสอง ศูนย์นะครับลบหนึ่ง สาม x เป็นลบหนึ่ง y เป็นสามครับนี่ขึ้นมาตรงนี้เลยครับนี่ไอ้ตรงลบหนึ่ง สามเนี่ยจะเป็นจุดยอดของมันนะครับแล้วก็สุดท้ายครับ x ศูนย์ y ศูนย์ครับ x ศูนย์ y ศูนย์จุด origin อยู่ตรงนี้เลยครับ อ่างั้นน้องก็จะได้กราฟพาราโบลารูปนี้ครับ อ่าน้องก็จะได้รูปกราฟพาราโบลาแบบนี้ครับเห็นไหมนะครับได้เป็นพาราคว่ำตามการคาดการณ์ของเราแล้วจุดยอดก็อยู่ที่จุดลบหนึ่ง สามนั่นเองนะครับอ่ะก็จะเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับอันนี้แบบฝึกหัดนี้ถ้าน้องดูได้เข้าใจนะรูปนี้จริงๆมันเป็นรูปเต็มของสมการพาราโบลานะครับถ้าไอ้เจ้าตัว h ตัว k มีมันก็จะเต็มรูปแบบนี้เลยแต่ถ้ามันไม่มี h ไม่มี k มันก็หายตัวนั้นไปมันก็จุดยอดมันก็จะเปลี่ยนไปอยู่ที่จุดไหนก็ว่าไปนะครับอ่ะงั้นอันนี้ก็จะเสร็จสิ้นเรียบร้อยสำหรับสมการพาราโบลาแล้วสามารถมาวาดเป็นกราฟได้ลักษณะแบบนี้ถ้าน้องๆดูอย่างตั้งใจจริง น้องๆทำได้สบายเลยนะครับจะเป็นการสอบปลายภาคการติวเข้าม สี่ ก็ได้นะครับอ่ะโอเคงั้นสำหรับคลิปนี้พี่ขอฝากตัวอย่างไว้สองข้อนี้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวคลิปถัดไปจะเป็นสมการในรูปทั่วไปของสมการดีกรีสองทำอย่างไรโปรดติดตามคลิปตอนต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ มีตรงไหนไม่เข้าใจสอบถามพี่ได้นะครับ แล้วอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ